สวัสดีครับ เช้าเช้าวันนี้นะครับ ทุกคนอีกหนึ่งคลิปนะครับ เช้าวันนี้ก็เวทในเวลาหกนาฬิกานะครับ นี่ครับหกโมงเช้าก่อนจะเอางัวออกจากคอกนะครับ บางคนก็บ่ทันเอางัวจากคอกแล้วพี่น้องเด้อบางคนก็เอาออกแต่ดึกๆนะครับ จะถ้ามาเบิ่งฟาร์มงัวอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ฟาร์มนี้มีงัวอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฟาร์มงัวนี่ครับ มีงัวทั้งหมดหกตัวนะครับ ทุกคนนี่หกตัวนี่ครับหกตัวเนี่ยให้มันกินแบบไหนครับ จากการบริหารอ่าก็คือยังมาเลี้ยงมาฟาร์มนี่เพิ่นจะเอาฟางให้มันกินนะพี่น้องเด้อจะตอนเช้านี่ก็ไปปล่อยเลี้ยงกลางทุ่งนะครับยังมาเลี้ยงเพิ่นก็ไปเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนี่คือการเลี้ยงแบบบ่ได้ซื้อหัวอาหารหรือรำข้าวให้มันกินนะครับยามมื้อเช้าก็บ่ได้กินหยังการเลี้ยงงัวนะครับหลายๆคนจากการเลี้ยงแบบเอ่ออยู่ทุ่งนานะครับ นี่ครับ การจะบ่ให้มันกินอะยามมื้อเช้าว่างๆหรือเอ่อดึกๆนี่มันจะเฮ็ดให้กระเพาะมันว่างนะพี่น้องเด้อนี่ครับ จะทำให้งัวผอมนี่ความผอมของงัวนี่จะหลายกว่ามันอ้วนนะครับนี่เป็นงัวสีขาวนะครับฟาร์มนี้เพิ่นมักงัวสีขาวนี่สีขาวหมดหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับเนี่ย <coughs> ส่วนผลงัวหน่อยฟาร์มนี้ลูกมันออกมาส่วนหลายผสมตัวนะครับบ่ได้ผสมเทียมจักตัวเลยพี่น้องอยู่นี่นะครับเพราะว่าการผสมงัวผสมเอ่อเทียมกับผสมตัวนี่มันจะผสมตัวนี่จะถูกกว่านะครับ ผสมเทียมจะแพงกว่านะครับ การเลี้ยงงัวหลายตัวเลยพี่น้องเออมีงัวแม่หลายๆตัว มีข้อดีก็คือว่า อืมมันได้ลูกออกมาเขาก็ได้ขายน้องงัวได้ขายลูกงัวได้พี่น้องเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวผู้เด้ครับ มันก็บ่ได้หยังนะครับ ขายออกราคาก็บ่แพงนะครับ แต่ว่าเลี้ยงในปีสองปีขายเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามันถูกนี่งัวผู้ราคาบ่แพงนะครับ ราคาแพงเป็นช่วงเป็นช่วงนะพี่น้องเด้อครับเลี้ยงงัวไม่ใช่ว่าจะขายได้กำไรนะครับ แต่ อ่า น้ำภาคอีสานบ้านเฮานะครับบ่มีทางเลือกนะครับ คือ ต้องเอาเงินมาลงทุนเลี้ยงงัวนะครับ ดี กว่าอยู่เฉยๆนะครับ ดีมากเลยนะครับไผมีเวลาว่างนะครับบ่ได้ทำอะไร ก็ เอาเวลามาเลี้ยงงัวนะครับ ก็ไปทำอย่างอื่นนะครับเฮ็ดอย่างอื่นมันก็จะยุ่งยากนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลี้ยงงัวนี่คือง่ายสุดนะครับ เป็นอาชีพที่ ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ทุกคน ใครมีเวลาเลี้ยงนะครับ ก็เลี้ยงไว้จักสิบโตได้พี่น้องเด้อพอดีผมว่านะครับ มันออกลูกแพร่พันธุ์มานี่ก็ โอ้ ปีหนึ่งพี่น้องขายนะครับ ได้ลูกทุกปีทุกปีก็ได้เงิน เข้า ในกระเป๋านะครับ นี่ฟาร์มนี่เพิ่นบ่ทันเอาออกนะครับ ส่วนงัวผมนะครับ ก่อนคลิปนี้ผมก็ลง คลิปไปแล้วนะครับ ก็เอาฟางให้มันกินนะครับ งัวผมจะเลี้ยง ดูแลเป็นพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้องอ้วนสมบูรณ์ นี่ งัวขาวนะครับฟาร์มนี่มักงัวขาว งัวผู้มันจะงัวผู้ครับงัวผู้นี่สามตัวเลยพี่น้องเลย เนี่ย นี่ครับ งัวแม่เด้ งัวแม่มีอยู่ประมาณหนึ่งสอง สามตัวนะตัวนั้นก็เป็น งัวแม่สาวงัวแม่สาวจะมันจะได้ลูกตอนไหนนะครับ นี่คาดเดาบ่ได้นะครับ ใครอยากได้งัวแม่พันธุ์ดีๆซื้องัว ที่ผ่านมีลูกมาแล้วเลยพี่น้องเลยจะดีกว่า เข้าไปซื้องัวแม่สาวนะครับ มันได้ลูกยากบางเทื่อมันก็บ่ได้เลยพี่น้องเด้อใช้เวลาเลี้ยงโดนนะครับ จากประสบการณ์ผมเคยเลี้ยงมานะครับ นี่ผมแนะนำไปซื้องัวที่จอยมาก็อย่าจอยหลายนะครับ นี่มาจักเฮ็ดแม่พันธุ์จักสามสี่ตัวพี่น้องเอ้ยมันบ่แพงดอกนะครับเอามาขุนเอา ขุนในประมาณบ่เกินสามเดือนมันก็อ้วนแล้วครับ ผมเคยขุนมาแล้วนะครับ รับรองอ้วนแน่นอนเอาสูตรอาหารของผมไปใส่นะครับ ไม่ต้องสิ้นเปลือง ไปซื้อนะครับ อืม ให้เวลา กับงัวหลายๆนะครับเอาเวลาเอาใจใส่ให้อาหารมันนะครับเวลาเอาใจใส่ นะครับเลี้ยง นะครับเลี้ยงฟางข้าวเลี้ยงกากน้ำตาลยาสีเขียว ส่วนหน่อยนะครับ นี่ว่าครับมันชอบกินฟางเลยพี่น้องเนี่ย ฟางหมด งัววันนี้นะครับแต่บ่ค่อยมีเห็บเด้อพี่น้องเด้อนี่บ่คือซาโลเลเห็นบ่ครับมันบ่ได้มีนะครับ นี่บ่เบิ่งงัวผมโอ้ยเต็มเลยซาโลเล นี่บ่ค่อยมีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน ครับไปเบิ่งงัวน้อยครับงัวน้อยเจริญเติบโตเร็วอ่าถ่ายคลิป นี่ครับงัวน้อย งัวหูใหญ่ สมัยจะเป็นงัวหูใหญ่ นี่บ่ครับ มีงัวหูใหญ่ จมูกดำ ของผมจมูกแดงนะพี่น้องเด้องัวน้อยผมสีแดงแต่ว่า หูน้อยนะครับ อันนี้ หูใหญ่